สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศรีเจ้าพ่อเวทีนางงาม ได้ออกมาไลฟ์สดในโรงพยาบาล ขณะที่เจ้าตัวกำลังรักษาอาการป่วยติดโควิด -19 โดยเจ้าตัวได้อัปเดตอาการว่า ตอนนี้ถือว่าพ้นวิกฤตแล้ว แต่ยังคงต้องให้ออกซิเจนอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากยังคงเหนื่อยง่าย หายใจได้ไม่เต็มที่ เพราะเชื้อลงปอด และยังคงมีฝ้าเต็มปอด พร้อมเผยถึงขั้นตอนการรักษาทั้งหมดอย่างละเอียด และช่วงขณะหนึ่งของการไลฟ์สด ทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศรีได้กล่าวว่า จะตั้งโครงการณวัฒน์เพื่อคนไทย เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อน และจะขอเริ่มด้วยการควักเงินทุนส่วนตัว มาแจกข้าวกล่องจำนวน 600 กล่อง ให้กับประชาชน และจะทำแบบนี้ทุกวัน พร้อมกับขอให้เจ้าสัวซีพีหรือเซเว่นอีเลฟเว่นออกมาบริจาคเงินให้กับผมจำนวน100 ล้านบาท เพื่อนำมาช่วยประชาชนคนไทย เงินที่คุณร่ำรวยมาจากพวกเขา อยากให้ช่วย ให้นำมาบริจาคให้กับคนที่เดือดร้อน คงไม่มากเกินไป พร้อมกับทิ้งท้ายบอกว่า ผมรอ100 ล้านบาทอยู่นะครับ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยออกประกาศตอบกลับณวัฒน์โดยระบุว่า เครือซีพีรวมพลังช่วยไทยผ่าวิกฤตโควิด -19 ควักแล้วนับพันล้าน ระดมสรรพกำลังทุกบริษัทในเครือ สนับสนุนอาหาร น้ำดื่ม อุปโภค สื่อสาร เครื่องมือแพทย์ เต็นท์ความดันลบ เครื่องช่วยหายใจ ช่วยแล้วมากกว่า 2,000 โรงพยาบาล รวมถึงชุมชนกลุ่มเปราะบาง อีกทั้งยังจุดจัดฉีด วัคซีน นอกโรงพยาบาล แจกหน้ากากอนามัยฟรีไปแล้ว กว่า 16 ล้านชิ้น เชื่อมั่นทุกภาคส่วน จับมือช่วยชาติ ข้ามผ่านวิกฤตสำเร็จ ในสถานการณ์ที่ประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤต การแพร่ระบาดโควิด -19 กำลังหนักหนาขึ้นทุกวัน วันนี้ผู้ติดเชื้อทะลุขึ้นหลักหมื่น และมีผลกระทบต่อคนทุกคน ทุกภาคส่วนในสังคม วิกฤตนี้เป็นของคนทั้งชาติ เอกชนถือเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย ที่ได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน ในช่วงเวลาที่ลำบากเช่นนี้ ประเทศไทยต้องมีความเข้มแข็ง ทุกภาคส่วนต้องช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ คุณหมอทำงานอย่างหนัก เราได้เห็นน้ำใจจากทุกภาคส่วน รายงานข่าวจากเครือเจริญโภคภัณฑ์เปิดเผยว่า ในส่วนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ไม่ได้นิ่งนอนใจ กว่า1 ปีครึ่งที่ทั่วโลกและประเทศไทย ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ได้ผนึกกำลังทุกบริษัทในเครือ นับตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน บริษัท พนักงาน จิตอาสาในเครือ ยังคงมุ่งมั่นสนับสนุนด้านสาธารณสุขของไทยที่เป็นด่านหน้าสู้กับโควิด -19 ด้วยการเป็นเสบียงอาหารเพื่อแบ่งเบาภาระแก่แพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ จนถึงปัจจุบันมอบอาหารเครื่องดื่มของบริโภคต่างๆรวมถึงด้านการสื่อสารอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามกว่า 2,000 แห่ง นอกจากนี้ได้แจกหน้ากากอนามัยให้บุคลากรทางการแพทย์ต่อเนื่องมากว่า 16 ล้านชิ้น และยังช่วยจัดระดมทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์สำหรับทำห้องติดเชื้อ แก่โรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลชุมชน ทั้งนี้ เครือเจริญโภคภัณฑ์จะยังคงเดินหน้าภารกิจ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 ต่อไปอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันคาดว่าใช้เงินเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์จากสถานการณ์โควิด -19 ไปประมาณ 1,200 ล้านบาท ทั้งนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์มีความมุ่งมั่นที่จะผ่าวิกฤต -19 ไปกับคนไทยทั้งประเทศ พร้อมผนึกกำลังกับทุกภาคส่วนให้ประเทศและระบบเศรษฐกิจของประเทศผ่านพ้นสถานการณ์โควิด -19 ไปได้ โดยเชื่อว่าทุกคนสามารถทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมตามแนวทางที่ตนถนัด ทุกคนต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ เมื่อนำพาประเทศไทยก้าวต่อไป รอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ล่าสุดเพจ C2 ได้โพสต์ข้อความระบุว่าแลกกันคนละหมัดต่อหมัดจริงๆสำหรับณวัฒน์ อิสระไกรศรี กับบริษัทในกลุ่ม CP ของเจ้าสัวธนินทร์ เจียรวนนท์ ล่าสุดหลังจากที่ทาง CP ร่อนจดหมายชี้แจงตอบกลับ กรณีณวัฒน์เรียกร้องขอเงิน100 ล้านบาทเพื่อมาช่วยคนไทยบ้าง ซึ่งจดหมายดังกล่าวก็ได้ชี้แจงว่ากลุ่มบริษัทในเครือได้มีการบริจาคช่วยเหลือภาคส่วนต่างๆไปกว่า 1,200 ล้านบาทแล้ว รวมทั้งยังมีการแจกหน้ากากอนามัย 16 ล้านชิ้น และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆไปอีกกว่า 2,000 โรงพยาบาล ด้านณวัฒน์ไม่รอช้าซัดกลับว่า วันนี้เจ้าสัวก็ร้อนหนาวได้เหมือนกันขอบคุณนะครับสำหรับการออกมาอธิบายที่จ่ายไป 1,200 ล้าน ผมให้ผู้ช่วยของผมติดต่อบางแผนกของ CP ไป รอคำตอบนะครับจี้อยู่ผมจะเอา100 ล้านจาก CP ไม่ต้องมากระแทกผม ไม่ต้องมาออกข่าวว่าให้ไปแล้ว 1,200 ล้าน เรื่องของพวกแกณวัฒน์อยากได้ ขอไม่ได้กรรโชกทรัพย์ใช้คำว่าขอ ของที่คุณหากินบนแผ่นดินไทยเพื่อต่อระดับผู้ปกครองและยังพาประเทศนิ่งเฉยลงหิว โดยที่คุณกำไรเพิ่มขึ้น อีกเป็นแสนล้านต่อปี100 ล้านบาทเงินสด ยิ่งกว่าขี้เล็บ CP ไหวไหม เวรกรรมกำลังจะตามทัน เท่านั้นยังไม่พอยังพูดถึงกรณีที่มีข่าวว่า พนักงานห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตดังย่านบางบัวทองติดโควิดกันอีกเพียบแต่ไม่สามารถออกมาเปิดเผยถึงชื่อสถานที่ได้ เพราะกลัวเรื่องกฎหมาย ห้ามพูดชื่อกลัวโดนฟ้อง ทำไมจะพูดไม่ได้ หาแดกกับคนไทยแล้วมึงจะฟ้องคนไทยหรอ มึงกลับประเทศมึงไปเลยมึงออกไปอยู่ประเทศที่มึงเคยไปมา มึงรีบกลับไปเลยญาติอยู่ทางไหนมึงไปทางนั้นเลยไอ้พวกนี้รวยเพราะคนไทย แล้วคนไทยก็จนเพราะมัน